สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube เปิดสกุสกคนนะพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมถิ่นเซโนพี่น้องสายลมถิ่นเซโน เมื่อนี้วจิตมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ สำหรับ วิธีการลบลายน้ำพี่น้องวิธีการลบลายน้ำ ของแอป KineMaster พี่น้องนะ KineMaster วจิตสังเกตเห็นพี่น้องหลายท่านนะพี่น้องพี่น้องหลายท่านพี่น้องหลายคนเคยใช้แอป ตัดต่อ KineMaster หรือว่า KineMaster ที่หลายๆคนเอิ้นนะครับเนาะเอิ้นบ่คือกันหลายๆคนก็เอิ้นต่างกันพี่น้องบ่จิตเข้าไปในเห็นในช่อง YouTube แต่สังเกตเห็นพี่น้องหลายๆท่านใช้แอปตัวนี้เนาะแอป KineMaster นี่แหละพี่น้อง แต่ว่า อ่ายังมีลายน้ำอยู่นะพี่น้องเนาะยังมีลายน้ำอยู่เห็นอ่าพี่น้องหลายท่านที่เป็นเพื่อนๆพี่ๆ ที่นิยมใช้แอปแอป KineMaster แอปตัวนี้พี่น้อง วันนี้บ่จิตมีวิธีดีๆมาบอกพี่น้อง วิธีดีๆ สำหรับการลบลายน้ำ ใช้งานได้จริงฟรีพี่น้องพี่น้องพี่น้องเนาะฟรีบ่เสียตังค์พี่น้องวิธีการลบลายน้ำ ที่บ่จิตจะมา อ่าแชร์ประสบการณ์หรือว่า อ่า บอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่น้องที่ใช้แอป KineMaster ในช่วงนี้นะ ซึ่ง วิธีการจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ก่อนอื่นจะไปหับชมพี่น้องฝากช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเห็นได้ไหมพี่น้องเด้อนี่กดกระดิ่งนะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบจิต จากสองสายลมถิ่นเซโนของบจิตนี่แหละพี่น้อง ต่อไป เชิญพี่น้องไปหับชมวิธีการ ในการลบลายน้ำเนาะพี่น้องเนาะวิธีการลบลายน้ำจากแอป KineMaster เวลาเวลาเราตัดต่อพี่น้อง ซึ่งจะมีวิธีการแนวใดนะพี่น้องเข้าไปติดตามชมกันได้เลยพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็เพียงแต่เข้ามาที่แอป KineMaster พี่น้องเนาะเข้าไปที่แอป KineMaster เลยพี่น้อง เราก็เลือกไปที่สั่งใหม่พี่น้องเนาะสั่งใหม่ มาฮอดหน้านี้ครับพี่น้องเราจะเลือกเอาอยู่ที่สัดส่วนเนาะ แต่ปกติแล้วเราจะเอา สิบหกต่อเก้าพี่น้องเนาะขนาดหรือว่าอัตราส่วนหน้าจอ ของอ่าวิดีโอของเราแต่ว่า ในมื้อนี้บ่จิตจะมาแนะนำในส่วนนี้พี่น้องหนึ่งต่อหนึ่งพี่น้องขนาดหนึ่งต่อหนึ่งเนาะอัตราส่วนหน้าจอที่ พวกเราจะนำใช้ ในมื้อนี้นะพี่น้องสำหรับอ่า อ่าวิธีการลบลายน้ำ เราก็เลือกไปเลยพี่น้อง ต่อไปนะครับเนาะ ว่าพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกเอาวิดีโอที่เราจะมาตัดต่อพี่น้อง วิดีโอตัวใดเนาะมาเลือกมาพี่น้อง ในเมื่อเราได้วิดีโอมาแล้วพี่น้องเนาะในเมื่อเราได้วิดีโอมาแล้ว ในแอปนี้บัญชีจะขออนุญาตปิดเสียงวิดีโอของบัญชีพี่น้องเนาะ เพื่อบ่เป็นการแทรกซ้อนสำหรับอัดคลิปเนาะในเมื่อเราได้วิดีโอมาแล้วเราตัดต่อมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เราจะปล่อยให้ลองเบิ่งพี่น้อง จืดนะพี่น้องเนาะปั๊บในเมื่อได้วิดีโอมาแล้วพี่น้อง ต่อไปเราก็เพียงแต่กดวางลูกศรพี่น้องกดเซฟได้เลยกดเซฟแล้วส่งออกเลยพี่น้องปั๊บกดเข้าไป เราก็เลือกขนาดวิดีโอพี่น้องอยู่ตรงไหน เลือกเอาพี่น้องแล้วแต่พี่น้องต้องการบันทึกวิดีโอพี่น้องกดบันทึกวิดีโอ อันนี้ก็ข้ามไปเลยนะพี่น้องเนาะ แล้วก็รอถ่ายวิดีโอเซฟพี่น้องเนาะบันทึก มาฮอดนี่พี่น้องมาฮอดขั้นตอนสำคัญเลยนะพี่น้องเนาะขั้นตอนสำคัญในการ ลบลายน้ำพี่น้องลบลายน้ำจาก แอป KineMaster ที่เราได้บันทึกวิดีโอไปแล้วนะพี่น้อง ขั้นตอนง่ายๆก็คือเราต้องเข้าไปที่ Play Store พี่น้อง Play Store หลังจากเข้าไปที่ Play Store แล้วเราเข้าไปกดเลือกแอป YouCut ออกมาพี่น้องเนาะแอป YouCut เนาะ YouCut YouCut ก็ออกไปมาเนาะไปดาวน์โหลดอยู่ที่แอป Play Store อ่า ของพี่น้องอะไรพี่น้องเนาะก็คือแอป YouCut ซึ่งวิธีการนำใส่จะเป็นอะไรนั้นนะพี่น้องเนาะก็ไปติดตามชมต่อกันเลยพี่น้อง เข้าไปที่แอป YouCut พี่น้อง ไม้บวกพี่น้อง โปรเจกต์ใหม่ หลังจากนั้นเราก็เลือกวิดีโอที่เราตัดต่อแล้ว ในเบื้องต้นพี่น้องเนาะก็คือวิดีโอที่เราตัดต่อผ่านแอป KineMaster กดเลือก ไม้ลูกศรพี่น้องตามด้วย เลื่อนแท็บด้านล่างพี่น้อง แล้วเลือกที่ crop พี่น้อง crop ตามด้วยสัดส่วนอัตรา สิบหกต่อเก้า หมายติ๊กถูก หลังจากนั้นวิดีโอของเราก็จะ บ่มีลายน้ำเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ ลายน้ำก็จะหายไปพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเป็นเคล็ดลับดีๆที่มาบอกพี่บอกน้อง หลังจากนั้นเราก็เพียงแต่ กดบันทึกเลยนะพี่น้อง กดบันทึกแล้วก็สามารถนำใช้วิดีโอ ได้เลยพี่น้องเอาไปอัปโหลดลง YouTube ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านไปเนาะก็คือวิธีการลบลายน้ำจากแอป KineMaster พี่น้อง KineMaster เนาะเป็นวิธีการดีๆเคล็ดลับดีๆที่บ่จิตมีมาฝากพี่ฝากน้องวันนี้สำหรับช่องสายลมถิ่นเซโนพี่น้องผ่านมาบ่จิตก็เห็นพี่น้องหลายท่านเนาะนำใช้แอปตัวนี้แอป KineMaster ตัดต่อแต่ว่าอ่ายังมีลายน้ำอยู่พี่น้องแต่ว่าแอปนี้ที่บ่จิตมาแนะนำในมื้อนี้ก็ เพื่ออยากแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องทุกๆคนเนาะเพื่อจะแชร์ประสบการณ์พี่น้องทุกคนที่ว่าเป็นเพื่อนๆพี่ๆอ่าชาวยูทูบเบอร์มือใหม่ที่ว่าเฮาบ่ทันไปซื้อเนาะพี่น้องไง บ่ทันไปได้เสียเงินเนาะจากแอป KineMaster ตัวนี้ก็เป็นวิธีการฟรีๆพี่น้องที่เฮาอาสามารถนำใช้ได้แบบบ่เสียตังค์เนาะพี่น้องนะแบบบ่เสียตังค์คือว่าอะไรเฮาก็นำใช้แอปตัดต่อตัวนี้หลายนิยมเนาะพี่น้องหลายคนก็อาจจะ นิยมใช้แอปตัวนี้ไว้ง่ายน้องนิยมนิยมใช้แอปตัวนี้แอปที่บ่จิตได้ รีวิววิธีการนำใช้เนาะให้พี่น้อง จังได้ถ้าว่า คลิปหน้านะพี่น้องคลิปหน้าพี่น้องอยากรู้จักเกี่ยวกับ วิธีการหรือว่าแอปตัวใดแอปดีๆตัวใดที่อยากให้บ่จิตแนะนำเนาะ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อบ่จิตจะหาข้อมูลมาแล้วก็เฮ็ดคลิป รีวิวให้พี่น้องได้รู้จักเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้ในมื้อนี้นะพี่น้องอาจจะมีแต่เท่านี้พี่น้อง ได้ก็พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบโมกขอบใจหลายสำหรับการรับชม คลิปบ่จิตในมื้อนี้พี่น้อง จนจบเลยนะพี่น้องเนาะ ในรายการมาเฮานี้บ่จิตก็จะได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี